สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าแสงพารวย แล้วก็กัญญาพัฒน์ยุพานิชนะคะ ค่ะ มื้อนี้แอดกสิพา FC มาติดตามแนวทางนะคะ ของเจ๊รังค่ะ เจ๊รังคนฝันแม่นนะคะ คนฝันแม่นฝันดีครั้งที่แล้วนะคะ แกได้ 94 นะคะ หรือว่า 6446 ค่ะ เข้าตัวนี้นะคะ ค่ะ จังใดกะงวดวันที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี่นะคะ เจ๊รังเพิ่นสิให้เป็นตัวใด FC เฮามาลองนำมาติดตามกันเนาะค่ะเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นฝัน ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีแล้วค่ะ เพิ่นโทรไปติดต่อเจ๊ตังเนาะค่ะ ว่าเพิ่นฝันดีเด้อว่าซั่น ให้มาติดตามเพิ่นแหน่ว่าซั่นค่ะ FC จังใดก็มาลองติดตามกันค่ะ
ตอนนั้นเนาะ
จ้ะ เขาสามตัวเขาดูเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ แม่น
เขาดู
ตัวเลขแนวทางของเจ๊รัง ก่อนหน้านี้นะคือตัวเลขได้มาจากไสเกาะไสปูญาเนาะที่เคยมาทายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่ได้มาตามโดนแล้ว
จ้ะ
เมื่อนี้เจ๊รังเพิ่นโทรหาเจ๊ตัง ไลน์หาเจ๊ตัง
จ้ะ
ได้โอกาสจังหวะดีพอดีเลย แอดมินมาหลาย
จ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะเนาะ
ก็เลยแวะมาทักทายแล้วก็มาไหว้ปู่นำ
จ้ะ
ได้ยินข่าวว่าถืกเลขของงวดว่าหั่น
จ้ะ
โอ้
64 กับ 94 ก็ตัวเดียวกันเนาะ
งวดที่ผ่านมานี่คือได้
แม่นค่ะ ได้ 94 แล้วบัดนี้นี่ก็กลับหัวก็เป็น 64 คือเก่า
ตัวเดียวเม็ดเดียวบ่
จ้า ตัวเดียว
ผู้ใดมาบอก
ปู่เฮาคือเก่า มาเข้าฝันจ้ะ
เพิ่นมาจังใดค่ะ เจ๊รัง
เพิ่นมาแบบในความฝันมาเลยเป็นพญานาค อันเศียรแดงๆ คือเจ๊ตังเคยมาเอานี่นั่นแหละ
มาแบบเก่าบ่
แม่นจ้ะ มาแบบเก่า เพิ่นก็สิมาบอก มาบอกว่าเลขตัวนั้นตัวนี้ พอเลขออกปั๊บ เพิ่นก็มาเลย เพิ่นบอกงวดนี้เพิ่นได้ว่า ซื้อไว้ก่อนเด้อ ถ้าซื้อลอตเตอรี่ 857
งวดใด
งวดนี้จ้ะ 1 ตุลาคม
อ๋อ 1 ตุลาคมบอกแล้ว
แม่นค่ะ
เป็นผู้จังใดมาบอกจ้ะ
ไอ้ปู่พญานาค ปู่ศรีสุโธนี่จ้ะ ที่เพิ่นรูปเพิ่นอยู่
ฝันเพิ่นเป็นผู้จังซี่เลยที่เพิ่นมาเข้าฝันน่ะ
แม่นค่ะ ที่เขามาเข้าฝันแบบนี้เลย
เพิ่นมาเอิ้นมาดามเลย
บ่ค่ะ เพิ่นว่า
เอิ้นมา
ลูกหลาน เพิ่นเอิ้น <laughs> ลูกหลานซื้อเอาเด้อตัวนั้นตัวนี้ เพิ่นจะบอก
ค่ะ ซื้อเอาตัวใดค่ะ
เพิ่นบอกว่า 857 จ้ะ ข้างล่าง 4
857 บน
ข้างล่าง 4
ล่าง 4
สี่หยังล่ะค่ะ
41 45 47 จ้ะ
41 45 47
แต่เน้นก็คือ 47 จ้ะ
เน้น 47
จ้ะ
47 เม็ดเดียวนะคะ เน้นข้างล่าง
ข้างล่าง 47 ตัวเดียว แต่ถ้ามาสามตัวก็จะเป็น 857 ข้างบนจ้ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าซื้อเอาเด้อลูก ซื้อ ลองซื้อลอตเตอรี่เบิ่ง เพิ่นว่า
เพิ่นมาบอกเลย
จ้ะ
บอกเป็นโต บ่ได้มาเป็นปริศนามา
บ่ค่ะ บอกเป็นโตเลย ที่เคยอันติดตาม ผู้ใดเคยติดตามเจ๊ตังก็จะรู้
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลย เพิ่นบ่บอกปริศนา
แต่ก่อนเพิ่นให้ประจำเนาะเจ๊รัง
แม่นจ้ะ ถืกตลอด เจ๊ตังเพิ่นเคยมาติดตามอยู่
ครับ
บัดนี้ห่างหายไปก็บ่ได้มาติดตาม ก็ไปทำงานกรุงเทพฯ เพิ่งก็จะกลับมาจ้ะ ก็เลยทักหาเจ๊ตัง
ครับ
ค่าเพิ่นอัน ค่าปู่เพิ่นให้โชคเนาะ ให้มาหาค่าโดนๆ มา บัดนี้ค่าเพื่อเอฟซีเขาเจ้าจะถืกนำ บางทีเพิ่นก็สิรู้จักอยู่ดอก เคยติดตามอยู่ อย่าลืมเด้อจ้ะ ข้างบน 857 ข้างล่าง 4 เน้น 47 เด้อจ้ะเด้อ
857 แล้วก็ 47 มีคนเขียนบ่นี่
ข้างล่างจ้ะ ข้างล่าง 4
ข้างล่าง 4
ลุงพิมพ์กำลังย่างไปเอาอยู่บางหันพี่น้อง
ข้างล่าง 4 41
41 45 47
45 47
จ้ะ
แต่ว่าเน้นไปที่ 47
แม่นค่ะ เน้น 4
ข้างบนสามตัวตัวใดก็จ้าที่เพิ่นบอก
857 จ้ะ
857
จ้ะ
เป็นปู่บ่นะครับ มาที่มาบอก
แม่นค่ะ ปู่ศรีสุโธเฮานี่แหละ
ปู่ศรีสุโธเนาะ ที่เพิ่นมาบอกมาครับ
ปู่ศรีสุโธนะคะ เอฟซี
คันเพิ่นได้ให้แล้วยาวไปจักงวดแล้วค่ะเจ๊
กะสิทุกงวดเลยเด้อจ้ะ แต่ว่าหากเขาบ่ค่อยซื้อ
บ่
จ้ะ เพราะว่าหยัง ทุนเฮามันหน่อย บ่ค่อยซื้อ คันซื้อจังซี่มันก็ งวดนั้นแฮงออกคัก 390 แถวนี้ถืกนำเบิด
บ่
จ้า ปู่นี่ล่ะบอกซื้อเด้อ เลขรถ เลขรถหนูนั่น 390 รถพังยามใดคันซูบารุสีแดงสิไปเฮ็ดเฮือนให้เจ๊ตังออกตลอด ค่ะ ออก 390 ตรงๆ จนเขาเจ้าป๊าด เธอมาให้แม่นเนี่ย แต่เขาเจ้าว่า
สามตัว
จ้า สามตัวตรงๆ เลยจ้า
ก็เป็นปู่นี่ล่ะ
จ้า ที่มาบอก ปู่นี่ล่ะเพิ่นบอกว่าซื้อเด้อเลขรถเพิ่นว่า
ค่ะ
เลขรถมันก็มีตั้งแต่ 390 กับ 120 ข้างๆ แค่นั้นจ้ะ
จ้ะ
จ้ะ
ก็เป๊ะเลย
แม่น
ถืกหมดละแวกนี่
แม่นจ้ะ ถืกเบิดเลย เจ้าของผัดบ่ซื้อ บ่ซื้อ 390 เจ้าของบ่ซื้อ 309 ก็ถืกโต๊ดมาที่นี่ จำได้ว่าแต่เลขรถเจ้าของเป็น 309 ที่จริงมันเป็น
ค่ะ
390
ค่ะ แต่ว่าไปบอกคน
จ้ะ พอเลขออกแล้วปู่ว่า โอ้ย บอกว่า 390 ยังไปซื้อ 309 อยู่เพิ่นว่า บักกอกใส่หัวเลย
ปู่บักกอกใส่หัวเลย
จ้ะ บึกคักเนาะ ขนาดบอกไปโตยังบ่ซื้อเอาอยู่ สิปลดหนี้ปลดสินเพิ่นว่า
จ้ะ
ก็บ่อันนี้เลย ก็ โอ้ย เจมันปึกคักเพิ่นว่า
บัดโตสิให้ปลดหนี้ปลดสินผัดบ่ซื้อ
จ้ะ
แม่นบ่เจ๊
ถืกจักบาท ถืก 2,000 กว่าบาท ที่จริงแล้วมันจะได้เป็นหมื่นพุ้นเนาะ
ค่ะ
ซื้อ 20 คูณ 20 มันก็ถืกแต่เลขตูด เพราะที่จริงแล้วมันน่าสิซื้อ 390 309 ไปจังซี่แหละค่ะ จนว่าหมู่เขาว่า ซุมถ้ามาให้เลขแม่นได้เลขตัวใด 90 ตัวเดียว ออกอีหลี 90 โอ้ย คนอยากมาแม่นแต่ก็ได้ว่า
เจ๊รัง สามโตนี่เพิ่นให้บ่อยอยู่บ่คะ
ให้บ่อยจ้ะ
เพิ่นสิมาในความฝันแม่นบ่
มาในความฝันจ้ะ คันสมมุติว่างวดเลขออกปั๊บ เพิ่นจะมาบอกทันทีเลย
เพิ่นนี่สิมาบอกเป็นโตแม่นบ่คะ
แม่นจ้ะ เพิ่นจะมาเน้นทันทีเลยว่า อย่าลืม เออบอกกับรอโค้งสุดท้ายแล้วก็สิบอกว่าอย่าลืมเลขที่ปู่บอกเด้อ เพิ่น
แสดงว่างวดหนึ่งนี่ เพิ่นสิมาบอกจักเทื่อสองเทื่อบ่ค่ะ
จ้า กับกตกเลขออกปั๊บ ยามมื้อคืนจังซี่ บัดพูดบอกแล้วก็สิรอโค้งสุดท้ายอีก เพิ่นสิบอกอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
สามตัว เพิ่นสิมาเน้น สามตัวตัวใดก่อนจ้ะ
857 จ้ะ
857
จ้ะ
ลงพิมพ์
857
ข้างล่าง 857 จ้ะ
ชัดเจน
ข้างล่าง 4 เน้นคือ 47 ถ้าติดมาก็จะมี 41 45 47 แต่เน้น 47 จ้ะ
เอาซ่าๆ ค่ะ ลงพิมพ์ พิมพ์บ่ทัน
ลงพิมพ์
41
ตัวใดให้เอาไปรวยก็เว้าใหม่ก็ดู ตัวใดก็
เริ่มใหม่เพิ่นแน่
สามตัว 1
สามตัว
ตุลาคม 2568
ครับ
857 ข้างล่าง 4 เน้น 47 รองลงมาก็ 41 45 จ้า มีซ้ำนี่
มีซ้ำนี่
ค่ะ ก็รอแต่โค้งสุดท้ายเพื่อปู่เพิ่นมา
47 41 45
ค่ะ ปู่เพิ่นมาบอกอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวอันหนูจะได้โทรหาเจ๊ตังก็ได้ค่ะ เมื่อเจ๊ตังสิเข้ามาก็โทรหาหนู
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเจ๊รังถ้าฝันเดี๋ยวค่อยไลน์ไปบอกเนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะเข้า
ถ้าเลขลาววันจันทร์ก็เน้น
FC
2 กับ 9 เลขลาว
สุด
จ้ะ 2 กับ 9 อันลาวมื้อวันจันทร์วันที่ 23
ค่ะ
ข้างล่างเน้นตัวไหนนะครับ
ข้างล่างเน้น 4 จ้ะ เน้น 47 จ้ะ
ข้างล่าง วง 47 ข้างล่าง
ข้างล่าง อันสามตัวนี่เป็นบนอย่างเดียวบ่คะ
แม่นค่ะ เฮาก็ตัดเลนสามหางก็ได้
ตัดเลน
87 85 แล้วก็ 57 มีซ้ำนี่จ้ะ
ก็บ่หลายตัว
บ่ค่ะ บ่
บ่หลายตัว ก็พอลุ้นเนาะค่ะเนาะ
โชว์แล้วครับ
85 มัน 58 มันลงมา
โชว์แล้ว
แม่นค่ะ
แม่นครับ แม่นบ่
แม่นค่ะ
แม่น อ๋อ โชว์ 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 โชว์
โชว์ให้กับพี่น้องเขาดู
มา ให้พี่น้องได้เบิ่งคนสุคนสุคน
ทีละช่อง ทีละช่อง
เจ๊รัง
เจ๊รังคนฝันแม่นนะคะ เจ๊รัง
เจ๊รังคนฝันแม่นค่ะ
เซนส์เนาะ 857 47 41 และ 45 นะคะ FC
อันนี้ปู่มาบอกบ่
จ้า ให้รวยๆ เด้อค่ะเด้อ มาให้มันหมาน มาเทื่อแรกอะทุกคนให้มันหมานเบิด
ผมก็มาจากไกลคือกันเด้นี่
<laughs>
มาจากสุรินทร์
จ้า
ผู้นั้นเพิ่นก็มาจากบุรีรัมย์
ผู้นี้ก็มาจากร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ผู้นี้มาจาก
FC อันนี้นะคะ เป็นแนวทางของเจ๊รังฝันแม่นนะคะ ฝันดีค่ะ ครั้งนี้ให้แล้วนะคะ ปู่ให้แล้ว FC คะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการนำไปเป็นแนวทางค่ะ ขอให้โชคดีปังๆ ค่ะ วันที่ 1 ตุลาคม 68 ค่ะ